เอาแล้วผมกาสวีให้มาดูกันด้วยผมวันนี้อยู่ในเกม Fisch กันนะผม ตอนนี้เขาได้อัปเดตมาผมเป็นอัปเดตที่ big พอสมควรนะผมก็ไม่ได้ใหญ่เลยมากผมแต่ก็ใหญ่อยู่นะผม โอเคผมเริ่มแรกเลยนะ มี quest เพิ่มมาผมตรงนี้นี่เป็น quest ได้เบ็ดใหม่ครับผมซึ่งเบ็ดใหม่ที่ได้ผมว่าจะมีประมาณสองเบ็ดนะครับผมเพราะว่าในอัปเดตนี้มีเบ็ดใหม่เพิ่มมาสามเบ็ดนะครับผม patch note เขาไม่ขึ้นให้ด้วยเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมตอนนี้มีเบ็ดใหม่มาสามเบ็ดนะครับผมตรงตัวนี้จะเป็น quest ให้ทำนะผมคุยกับเจ้าด็อกเตอร์ครับผมเนี่ยซึ่งหาได้ตามเกาะพวกนี้เลย Snowcap Ancient Mossgrove ผมตามพวกนี้เลยนะตามเขาระบุไว้ครับผมจะเป็นการหาสาหร่ายครับผมซึ่งมันจะเกิดตามเกาะนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันผมตอนมันเกิดเดี๋ยวพาไปดูนะแต่อย่างแรกผมไปดูวิธีการเอาเบ็ดใหม่ก่อนเบ็ดใหม่ที่เอาง่ายสุดผมโดยที่ไม่ต้องทำ quest นะใช้แค่หินนะผม ผมจะขึ้นหินให้ทั้งหมดเจ็ดอันที่เราต้องหาผมตามนี้เลยปึ๊บ นี่จะเป็นหินทั้งหมดที่เราต้องหานะครับผมอ้าวดีมีเพื่อนมาเกาะไปด้วยหนึ่งคนนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมมีหินพวกนี้แล้วก็ชมไปที่เกาะเออมอสโกรมอสโกรอะไรอย่างเงี้ยผมนี่อยู่ด้านหลังเกาะแรกเลยนะครับผมให้เรามุ่งตรงไปที่เกาะนั้นนะครับผม จะมีเบ็ดอยู่ตรงนั้นนะผมไม่ต้องเตรียมตรังนะขอแค่มีหินครบทั้งผมทั้งครบเจ็ดสีก็พอนะหลังจากนั้นเราก็จะได้เบ็ดเลยนะครับผมไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อนะเบ็ดนี้ เป็นเบ็ดที่ดีพอสมควรนะผมถึงไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำหนักเขาไม่ได้ infinite นะครับผมจากที่ผมดูแล้ว เบ็ดเอออะไรวะเบ็ดที่เราใช้อยู่ก็ดีกว่าผมเบ็ด Heaven ยังดีกว่านะ นี่ผมนี่เอาสาลายเกิดพอดีด้วยดู เกิดที่เกาะ Ancient นะผมนี่จะเป็นสาหร่ายเกิดนะผมเป็น quest ของเจ้าด็อกเตอร์นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นเรามาดูที่ใหม่ก่อนนะผมท่านผู้ชมเดินตรงเข้ามาเลยผมตรงกลางเกาะแล้วนี่เดินเข้ามาครับผม มันจะมีประตูลับอยู่ตรงนี้นี่ครับผม เป็นที่ลับครับผมเหมือนกับเกมวันพีซเลยนี่เข้ามาตรงนี้ครับผมแล้วก็กดลงลิฟต์ไปเลยนะผมไม่ต้องเสียตังค์จ่ายค่าลิฟต์นะ เป็นห้องลับเหมือนที่เก็บดาบแชงเลยใน map Blox Fruits รอสักครู่นะผมโหลดแป๊บนึงนะเกมเพิ่งอัปเดตมา patch note โหลดนานจังอ่ะพี่ เข้ามาตรงนี้ผมเตรียมหินครบเจ็ดสีไม่มีเจ็ดแสงนี่ยังกับแล้วยังกับดราก้อนบอลนะผมเก็บบานดราก้อนบอลนี่ครับผม นี่ตามนี้แล้วผมสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอันนะผมเหมือนที่ผมขึ้นไปนะเดี๋ยวขึ้นที่ดูอีกรอบผมนี่ เป็นหิน enchant เจ็ดสีเราต้องหาผม แล้วก็อัปเดตนี้มีหิน enchant ใหม่มาอีกขั้นหนึ่งครับผมมีวิธีหาผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะแต่ไอ้พวกนี้ใช้ enchant เก่าได้ผมใช้หิน enchant เก่าได้นะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้หิน enchant อันใหม่ครับผม ประมาณนี้ผมการหาเบ็ดใหม่ที่หาง่ายสุดในตอนนี้ผมที่ซื้อไอ้ที่หาได้ตอนนี้นะอีกสองอันน่าจะเป็น quest นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำ quest กันนะครับผม ที่มันเกิดในเกาะ Ancient Body นะเมื่อกี้เป็นสาหร่ายครับผม แล้วทางออกนั้นนี่ทางออกครับผม อยู่ที่เกาะ Ancient นะเดี๋ยวไปกันนะครับผม นี่ผมขึ้นเรือไปปลาเราขึ้นเรือครับผมอ่าสวัสดีเพื่อน เพื่อนเรามาจากไหนวะเนี่ยอยู่ดีพุ่งมาหุยเด้งเขาเลื่อนเรือเฉยครับผมเหมือนเขาจะกดทันนะ ไปที่เกาะ Ancient นะครับผมนี่สาหร่ายเกิดนะผมท่านผู้ชมมันจะขึ้นอย่างนั้นนะเกิดมาสองอันนะผมตรงนั้นตอนนี้เป็นหนึ่งทับสองอยู่ครับผมเป็นที่ทำ quest นะไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า ขอให้ทันเถอะเหลือหนึ่งครับผม เวลามันได้มันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะผมเป็นของอีเวนต์นะอันนี้เป็นของ quest นะครับผม อยู่ในพวกหมวด limited เหมือนกันหน้าตาไม่เหมือนสาหร่ายเลยเหมือนปะการังนะ
หายตัว
ปะการังหรือกระดาษเอาเหมือนไม่ทันแล้วผมเพื่อนเราได้ไปแล้วนะก็ประมาณที่ผมวิธีทำ quest นะมันจะเกิดตามเกาะที่เจ้าด็อกเตอร์บอกเลยครับผมก็รอมันเกิดใหม่อีกทีนะแล้วค่อยไปตกกันนะครับผม นี่คือวิธีทำ quest ง่ายๆนะ มาผมในร้านค้าก็จะมีของใหม่อยู่สามอย่างครับผมนี่เลยอยู่ตรงนี้ ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า Robux ผมแพงเรื่องนะ มีเรือใหม่ผมตะเกียงใหม่แล้วก็ bubble ใหม่ครับผมไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์หรือความสามารถอะไรหรือเปล่านะ แล้วก็เหมือนจะมีการตกปลาผมให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะในหมวดอผมในแบตเตอรี่นะผมจะได้ bubble ใหม่นะ น่าจะมีเอฟเฟกต์อยู่นะ แล้วก็ skin Heaven ใหม่ก็มีครับผมพวกนี้จะเป็นอันเดิมอะ ประมาณนี้ผมที่มีในร้านค้านะ นี่ผมมันเกิดอีกแล้วนะ ผมย้ายเซิร์ฟมาครับผมสาหร่าย มีหนึ่งครับหนึ่งตอนนี้เราจะเป็นคนแรกที่ไปตกครับผมเกิดอันเดียวนะ อยู่ที่เหมือนไม่ได้อยู่ตรงเกาะครับผม เพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่ quest แล้วมั้งเนี่ยไอ้ตรงนี้ คือมันเกิดในทะเลก็ได้ผมเป็นสาหร่ายนี้ ไม่รู้มันเป็น quest ของอะไรกันแน่หรือของด็อกเตอร์เปล่าแต่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาตกก่อนแล้วกัน มีโอกาสเกิดตามเกาะแต่นี่มันเกิดกลางทะเลเลยเนี่ยมีออร่าด้วยผมเวลาได้มันจะขึ้นเป็นสีออกแบบน้ำเงินนะเหมือนที่บอกไปของอีเวนต์นะผม มีออร่าพอดีมาดูกันว่าจะได้เปล่าชิ้นเดียวด้วยผมเกิดตรงนี้ วัดดวงเอื้อไม่ออกครับผม อีกรอบนึง ตืมโอ้โหเอาปลาหมึกออกอีก <laughs> โอ้ได้ปลาหมึกอีกครับผมแล้ว resilience เราไม่มีด้วยลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ resilience ศูนย์นะผมตอนนี้โอ้โห โคตรโหดเลยปลาหมึกตัวนี้ มารอบนี้ต้องได้แล้วเปล่าปุ๊บเอาโหเพื่อนเราได้ครับผมเป็นสีน้ำเงินนะ เหมือนเพื่อนเราจะออกแล้วเราได้ legendary มาแทนลบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปลามาผมเพื่อนเราได้ไปแล้วที่อยู่มานั่งเกาะหลังเราผมนี่เป็นสาหร่ายผมหน้าตาเป็นอย่างนั้นเลยนะ เพื่อนเราจะตกได้แล้วเพื่อนเพื่อนขอได้ไหมเพื่อนเหมือนเขาจะไม่ให้นะผม เดี๋ยวเราเอาเขากลับไปส่งที่เกาะแรกแล้วกัน ไปคุยกับเจ้าด็อกเตอร์ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวพาไปเกาะแรก ได้มาแล้วผมก็ประมาณนี้พิธีหาเดี๋ยวไปดูอีกอย่างหนึ่งครับผมที่น่าจะเป็นที่ฟาร์มใหม่นะผมว่าน่าจะฟาร์มใหม่ได้เยอะเหมือนกันนะผมเป็นที่ฟาร์มใหม่ที่ดีเหมือนกันนะ อีเวนต์ต่อไป นี่ครับผมมันอยู่ที่นี่เลยครับผม Golden Time นะ จะเป็นอีเวนท์ที่จะเกิดสุ่มเกิดไปเรื่อยครับผมตามวิธีเป็นหมวดหมู่แบตเตอรี่ใหม่เลยครับผมเพิ่มเข้ามานะจะมีปลาอีเวนต์อยู่ตรงนี้ครับผมหลายตัวเช่นกันนี่ครับผม Golden Time ตรงนี้แล้วผมมาตกตรงนี้นะ เวลาทอง เหมือนเราจะไม่ออกครับผมตัวแรกเพื่อเรามาตกกันเต็มเลยครับผม มีโอกาสได้ปลาอีเวนต์นะซึ่งราคาที่ผมไปดูมาคร่าวๆก็แพงครับผมถึงชอบเมกาโลดอนแต่ว่ามันก็ได้ง่ายกว่าครับผมเนี่ยไอปลาทองเนี่ยตกแพงมากผมไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรนะเหมือนปลาทองยักษ์เลย ดูไปดูมาก็เหมือนวาฬเหมือนกันนะแต่เรายังไม่ออกเลยผมออกสีธรรมดาอยู่นะ ถ้าออกมาจะเป็นอีเวนต์เหมือนกันนะผมเป็นสีน้ำเงินนะเป็นแสงอีเวนต์ผมใช้อะไรอยู่เนี่ย ใช้อันนี้น่าจะดีสุดละอันนี้มีแค่นิดเดียวเองคอลมีอยู่สามอันเราใช้นี่นะผมใช้ lapis ไปต่อลด resilience ถ้าไม่จับยากหน่อย ออกไหมขอสักตัวหนึ่งก็ได้มา เดี๋ยวพาไปเช็คราคาผมแพงมากนะแค่ร่างธรรมดาเนี่ย ปึ๊บไม่ออกครับผมอีกรอบมีออร่าเลยนะเซิร์ฟนี้ ปึ๊บไม่ออกผมยังสีแดงอยู่ทำไมได้แต่กล่องมาเนี่ย เหมือนจะไม่ได้แค่ไปเวนต์เดียวผมในวงนี้มีโอกาสได้ปลาธรรมดาอย่างอื่นด้วยนะเหมือนคล้ายอีเวนต์เนสซี่นะผมแซงอย่างนี้นะ เหมือนอีเวนต์เนสซี่ แต่เหมือนจะไม่ rare เท่าหรือเปล่าอุ้ยไม่ออกแล้วผมออกแต่สีแดงมันมีจริงไหมเนี่ยทำไมเพื่อนเรามันตกกันได้วะ <laughs> ทำไมผมไม่ได้มาตั้งหลายคนนะผม อีเวนต์ก็จะอยู่ไม่นานผมไม่ได้อยู่ตลอดนะจะสุ่มเกิดไปเรื่อยผมประมาณทุกหนึ่งชั่วโมงมั้งหรือทุกห้าสิบนาทีผมไม่แน่ใจนะอ่าผมเนี่ยได้ละ มันจะเป็นธรรมดาผมได้แค่ธรรมดานะ ตัวอีเวนต์ปุ๊บเหมือนจะดิ้นไม่โหดมากผมเหมือนไม่ใช่ปลาใหญ่ ได้เป็น what มันคืออะไรอะไรไม่รู้ผมแต่ชิ้นเล็กมากนะ ขอปลาใหญ่สักตัวหนึ่งเฮ้ยเหมือนจะออกมาเอ้ยได้จริงด้วยผมลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาแล้วหายไปพอดี ไอ้ golden time หมดพอดีครับผมออกมาพอดีนะลบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วผมใช้ลาปีกไงลบ resilience ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราไม่เหลือแล้วเบทเทเวนเพิ่ม resilience สามสิบผมจะลบไปสามสิบตอนนี้เป็นศูนย์ แล้วมี resilience ศูนย์สู้กับปลาผมเหมือนจะดิ้นโหดอยู่นะ แนะนำให้ใช้เพิ่ม resilience จะดีกว่าผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพลาด ข้อดีคือปลาหลอดของเฮเวนคือหลอดมันใหญ่นะยังพอสู้ได้อยู่ มันจะดิ้นโหดอยู่แล้วผมปลาทองตัวนี้ปลาทองยักษ์มันคือปลาอะไรไม่รู้อะปลาวาฬหรือเปล่า ดึงครับผมปุ๊บได้ยังยังอีกดิ้นโหด ขอไม่ทั้งวันสู้กันนานนะเนี่ย มาครับผมเหมือนจะได้แล้วอีกนิดเดียวอย่านะอย่าหลุดนะเพื่อนเรายังตกไปเลยเขาปล่อยนะนั่นนะเขาใช้ macro ผมเขาไม่ได้ไปเนี่ยผมได้มาแล้วอะไรอะ Eternal Frost World ฉลามวาฬน้ำแข็งนิรันดร์นะผมวาฬน้ำแข็งนิรันดร์สรุปมันเป็นวาฬนะผมท่านผู้ชม น่าจะเป็นวาฬโบราณมั้งเนี่ยไม่เคยเห็นนะผมวาฬตัวนี้ในโลกปัจจุบันนะ วาฬน้ำแข็งโบราณนะผม Eternal Frost Worm เอ้ย World เดี๋ยวลองไปเช็คราคากันผมตัวธรรมดานะ ซึ่งอยู่ในแม่ Golden Time อยู่ในโหมด Limited นะผมธรรมดาไม่มีนะ ก็เหมือนที่บอกไปผมถ้าเราเก็บปลาทุกอย่างในครบในโหมดธรรมดาผมจะไม่ได้ bubble ใหม่นะซึ่งต้องได้ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมในนี้เก็บนานหน่อยนะ bubble ใหม่น่าจะมีเอฟเฟกต์แล้วผมเพราะว่ามันได้ยากอยู่นะเก็บปลาทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมในโหมด all นะ นี่ผมปลาใหม่ใน limited นะผมใน golden นี้ผมนี่ golden ตรงนี้เลยนี่ครับผมมีทั้งหมดกี่ตัวไหมเนี่ย หนึ่งสอง สี่ห้าห้าตัวครับผมตัวนี้น่าจะ rare แล้วอีกตัวหนึ่งอะผมเหมือนผมจะได้แค่สองตัวผมเมื่อกี้มันเกิดแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไปเช็คราคาตัวนี้กันผมน่าจะแพงสุดแล้วมั้ง ในตัวละครที่มาใหม่ผมในปลาใหม่นะตัวละครอะไรในโหมด limited ปลาใหม่ผมเดี๋ยวเช็คราคากันเราเช็คแบบร่างธรรมดาก่อนนะครับผม ไป ขอเช็คราคาหน่อยสิ เรื่อง quest เราค่อยมาทำครับผมเบ็ดใหม่ก็ด้วยแต่ผมว่าเบ็ด Heaven ยังดีกว่านะ นี่ผมหน้าตาก็ใหญ่นะผมเพราะว่าเป็นวาฬนะนะ วาฬน้ำแข็งนิรันดร์ Eternal Frost Worm Frost World World เช็คราคานะครับแบบร่างธรรมดาราคากี่บาทน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับผมยังไม่ถึงหมื่นเลย ฮะเก้าพันเอ้ยแพงอยู่นะผมท่านผู้ชมเก้าพัน เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆแล้วกันนะเอาแบบดีๆสุดนะผมเดี๋ยวมาดูราคากันนะ แค่ร่างธรรมดาก็เก้าพันบาทแล้วผมแพงมากเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมผมได้มาแล้วผม Big Negative นะครับผมวาฬ วาฬน้ำแข็งค่อยสมชื่อเขาหน่อยครับผม ค่อยสมกับที่มันชื่อนะหน่อยนะผมเออ Frost Worm นะครับผมวาฬน้ำแข็งนิรันดร์นะนี่ต้องเป็นสีอย่างนี้ครับผม ต้องเป็นสีน้ำแข็งแล้วก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้ถึงจะสมเป็นวาฬไหนเช็คราคากันนะครับผม ติด negative รอบนี้ราคากี่บาทมี big ด้วย ราคาอยู่ที่อุ้ยสามหมื่นห้าร้อยครับผมแพงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เกือบไม่เกือบเท่า Meg มั้งแต่ Meg ยังแพงกว่าครับผม ก็มันแต่มันหาง่ายกว่า Meg นะถ้าเราฟาร์มได้หลายตัวมาขายน่าจะรวยอยู่นะครับผม งอเป็นปลาอีเวนท์ที่สมควรแก่การเอามาเก็บครับผมเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูแบบจอใหญ่ๆนะเมื่อกี้มันใหญ่เกินจอมองไม่เห็นนะครับผมต้องขี่เรือลำนี้ออกไปถึงจะเห็น ราคาแพงมากนี่ครับผมขับออกไป เนี่ยผมตัวโคตรใหญ่จมน้ำไปแล้วครึ่งจอครับผมต้องขึ้นเรือลำนี้ถึงจะเห็นหมด นี่ค่อยสมเป็นวาฬน้ำแข็งหน่อยครับผมต้องสีน้ำเงินนะทำไมวาฬน้ำแข็งต้องเป็นสีเหลืองเอ้ยสีน้ำส้มด้วยดูไม่ออกเหมือนกันนะครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนผมกับอัปเดตนี้นะมีเท่านี้แหละครับผมที่อัปเดตมานะ โค้ดใหม่เหมือนจะไม่มีครับผมถ้ามีเดี๋ยวผมแปะไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะผมถ้ามันมานะโอเคผมขอบคุณที่มาดูครับผมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ผมด้วยครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม น่าจะเป็นจุดฟาร์มใหม่ที่ดีเหมือนกันนะผมไปลองฟาร์มมันดูครับผมผมฟาร์มแค่แป๊บเดียวเองนะได้ปลาตัวแพงมาแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละ